เหลืองนู่นเลย ตามนู้นตามตัวเหลืองนู้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ตำรวจจดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลำเลียงครับ ขอทีมหน่อยครับขอทีม
ตัวไหมครับ
อันนี้ไม่รู้ตัว
ย้ายไปโซนแดงนะครับ
คนนี้ไม่แน่ครับหมอ พี่โอสีแดงครับ 35 0 5 0ขอทีมเคลื่อนย้ายหน่อยครับมีใครมาบ้างครับ ตอนนี้ให้ผู้ต่อไปนะครับ
ครับในนามของศูนย์ปฏิบัติการร่วม การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2557 ของอำเภอด่านทด ในครั้งนี้นั้น ทุกหน่วยงานทั้งองค์กรต่างๆไม่ว่าจะทางโรงพยาบาลด่านขุนทดหน่วยงานขององค์กร มูลนิธิต่างๆหน่วยกู้ภัยนะครับตลอดทั้งส่วนราชการทั้งฝ่ายปกครอง ท้องที่นะครับท้องถิ่นได้ร่วมกันเตรียมความพร้อมที่จะ รับสถานการณ์เพื่อดูแลกับพี่น้องประชาชน ผู้ใช้สัญจรไปมาในเส้นทางต่างๆตลอดทั้งผู้ พี่น้องประชาชนที่จะได้ออกมาร่วมเทศกาลสงกรานต์ให้ได้รับความปลอดภัย ผมเชื่อมั่นว่าทีมงานของอำเภอด่านทดเองโดยเฉพาะศูนย์ปฏิบัติการร่วมทุกหน่วยงานองค์กรที่ ได้ เตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นั้นเราได้เตรียมความพร้อมแล้วก็ซักซ้อมในความ ที่จะต้องปฏิบัติงานจริงในอีกประมาณ7วันข้างหน้านี้นะครับก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ของอำเภอด่านทดเองและผู้ใช้สัญจรจากต่างจังหวัดที่จะเดินทางมาผ่านมาเส้นทางของ ในพื้นที่ด่านขุนทดจะได้รับความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับ
ผมนายแพทย์อภินัท รอดวรรณะนะครับแพทย์ประจำโรงพยาบาลด่านขุนทดได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถยนต์4ล้อนะครับตกถนนมาที่ในเขตของอำเภอด่านขุนทด ครับวิธีการประเมินเบื้องต้นเราก็จะแยกคนไข้ที่สามารถเดินได้รู้สึกตัวดีออกไปที่บริเวณโซนเขียวก่อนเพราะว่าจะเป็นโซนที่ เราจะส่งไปโรงพยาบาลในลำดับหลังๆครับแต่ว่าแล้วหลังจากนั้นผู้ที่ไม่สามารถเดินได้เราก็จะเข้าไปประเมินเบื้องต้นวัดสัญญาณชีพจรอีกครั้งว่าสัญญาณชีพจรคงที่ดีหรือไม่ถ้าไม่ก็อาจจะต้องส่งไปยังโซนแดงที่ต้องได้รับการดูแลอย่างฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับถ้านอกนั้นผู้ป่วยที่สัญญาณชีพคงที่เราก็จะเอาไว้ในโซนสีเหลืองครับ